สวัสดีครับชาวกันครับ ผมจาณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง ชาวกันเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวกันคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปี หรือคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกันก็ฟังประกอบกันได้นะครับ ก่อนอื่นมาดูดาวประจำตัวนะครับ ในช่วง ดาวพุธนะครับ เป็นดาวประจำตัวของชาวกันนะครับ ดาวพุธเป็น อยู่อริของดวงเมืองและดวงโลกนะครับ ถ้าชาวกันท่านใดมีดาวพุธในพื้นดวงเดิมดีนะเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรหรือราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเกิดมามีบุญวาสนาดีทีเดียวนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัว ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยดาวประจำตัวเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ ทับลัคนาอยู่ที่ราศีกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงโดดเด่นมากนะครับ ดาวประจำตัวยังเล็งกับดาวพฤหัส ดาวคู่ทรัพย์คู่โชค ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะครับ มีกำลัง มีพลังในการสู้ชีวิต มีสติปัญญาในการคิดค้นหาวิธีการในการทำงานการหาเงินนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ พอเข้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้ว ดาวประจำตัวจรเข้าเรือนการเงินนะครับ เรือนกระดุมพระก็ทำให้คิดวางแผนในการหาเงินนะครับ ขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ดาวพุธเล็งดาวราหูด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาหรือเอกสารสัญญานะครับ อาจจะทำให้ เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ มารู้เรื่องการงานนะครับ ดาวการงานก็คือดาวพุธเหมือนกันนะครับ ดาวตนุลักษ์กับดาวการงานก็คือดาวพุธนะครับ ช่วง ต้นเดือนตุลาคมจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยนะครับ ถือว่างานเยอะนะครับ งานเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ใครที่ทำมาค้าขายก็ จะมีโอกาส ขยายธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับ สามารถปิดการขายได้นะครับ พอเข้า ยี่สิบสาม ตุลาคมไปแล้วนะครับ การงานก็ยังเข้ามาเยอะอยู่นะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ลุยให้เต็มที่นะครับ มีดาวชุมนุมกันที่ ราศีตุลเรือนการเงินเยอะนะครับ ทั้งดาวพระศุกร์ ดาวพุธ ดาวอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ งานเข้ามาเยอะนะครับ บางคนก็สามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านการเงินนะครับ ดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ช่วงต้นเดือนเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยดาวการเงินทับลัคนานะครับ ช่วงนี้การเงินก็ยังดีอยู่นะครับ แต่เนื่องจากดาวการเงินเป็นนิจเนี่ยนะครับ การเงินก็อาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับ แต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆนะ พอเข้า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมไปแล้ว ช่วงนี้การเงินดีมากนะครับ ถือว่าดาวการเงินเข้มแข็งเป็นเกษตรนะครับ จากผลการทำงานในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีเงินงอกเงยออกมาในช่วงนี้นะครับ ปลายเดือนตุลาคมไปแล้วการเงินโดดเด่นมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจ ทำมาค้าขายตัวแทนนายหน้า หรือเป็นขายเกี่ยวกับพวกอาหารเสื้อผ้าหรือ เครื่องอำนวยความสวยงามนะครับ ดาวพระศุกร์ก็เกี่ยวกับพวกเจวเวลรี่พวกเสื้อผ้าอาหารนะครับ โอเคนะครับ ก็ลุยงานให้เต็มที่ได้เลยนะครับ เป็นจังหวะที่ดวงดีก็แล้วกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงเอกสารสัญญานะ เอกสารทางการเงินใครที่ยื่นกู้ช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาให้ล่าช้าได้เหมือนกัน เนื่องจากดาวพุธเล็งกับดาวราหูนะครับ ราหูเล็งเดือนการเงินอยู่ด้วยนะครับ อาจจะมีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ มาดูด้านความรักนะครับ ความรักของชาว กันนี้ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ ดาวความรักคู่ครองก็มาเล็งลัคนาดาวพฤหัสเป็นเกษตรด้วยนะครับ ความรักยังมั่นคงไปกันได้ดีนะครับ ดูเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพก็ถือว่ายังโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดาวประจำตัวจรอยู่เรือนที่ดีนะครับ และดาวบาปเคราะห์ก็ไม่มาทำมุมร้ายใส่ลัคนาของชาวราศีกันเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีนะครับ เดือนตุลาคมเป็นจังหวะที่ดวงดีมากนะครับ การเงินการทองการงานการเงินดีทุกอย่างนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาบ้างระวังเรื่องที่ ดาวราหูเล็งเรือนการเงินกับเล็งดาวพุธก็แล้วกันนะครับ ระวังถูกหลอกถูกโกงแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังครับ สวัสดีครับ